สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิมาลาบปลาดุกเด้อแซ่บๆมื้อนี้เอาปลาดุกมาย่างไฟก็เด้อพี่น้อง อันนี้เราก็ใส่ปลาดุกตัวประมาณสามหรือสี่ขีดนี่แหละพี่น้องเอามาย่างไฟให้สุกเลย อันนี้ก็สู้ชีวิตมากเลยปลาดุกน้องเบิ่งแหน่หนังลอกเบิดย่างจนแห้งแล้วพี่น้อง อันนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งว่ามีวัตถุดิบอิหยังแหน่เราก็สิมีขิงเนาะพี่น้องหอมผักชีนะพี่น้องเอาไว้ใส่มันสิได้หอมแล้วก็สะระแหน่เด้อพี่น้องขาดบ่ได้ลาบปลาดุกต้องมีขิงนี่ใส่ให้มันหอมๆเวลากินแล้วมันจึงแซ่บพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นผักที่เรากินกับก็สิมีกะหล่ำเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเราแกะเนื้อปลาดุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเราก็มาสับแหน่จักหน่อยเด้ออันนี้คือกันมีก้างมานั่นติดคอพี่น้องสับให้มันละเอียดจักหน่อยแหน่จักหน่อยนี่ก็ได้ดอกสับๆไป อันนี้เราสับเรียบร้อยแล้วเราก็มาหั่นพวกขิงเด้อพี่น้องเอาไว้ใส่ลาบเราเนาะพี่น้องใส่ขิงแหน่มันจั่งหอมตัดคาวนะพี่น้องขิงมันก็สิช่วยในเรื่องตัดคาวแหน่จักหน่อย เวลากินเข้าไปแล้วก็โอ้ยไหลลมมันเป็นสมุนไพรนำน่ะพี่น้องก็เลยเอามาใส่แหน่จักหน่อยมื้อนี้ก็ใส่หลายแหน่จักหน่อยแล้วหัวหนึ่งหัวใหญ่นะพี่น้องเอามาหั่นๆใส่เวลาคลุกกับลาบแล้วกินมันสิหอมหอมแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีอะพี่น้องผักหอมเปรย์บ้านเราล่ะพี่น้องใส่ไปนำเราก็หั่นก่อนเรียบร้อยก่อนเตรียมเครื่องไว้ให้เรียบร้อยแล้วเราจะมาคลุกรอบเดียวพี่น้องเราได้เครื่องได้หยังครบแล้วเราก็มาค่อยคลุกในหม้อเนาะพี่น้องเนาะเอาใส่ในหม้อแล้วก็คลุกเลยบัดทีนี้พี่น้อง อันนี้เราก็สิมีเตรียมปรุงรสตามใจชอบแหละพี่น้องมีอ่าพริกขั่วอ่าข้าวคั่วแหน่พริกขั่วแหน่แล้วก็ผงชูรสจักหน่อยพี่น้องใส่พอมันหอมพอมันนัวพี่น้องแล้วก็น้ำปลาสักสองสองช้อนนะพี่น้องถ้าใส่หลายมันสิเค็มเนาะพี่น้องเนาะผงชูรสนี่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องก็แซ่บๆเราก็บ่ใส่หลายล่ะใส่พอให้มันปรุงให้รสชาติอาหารเราดีมาจักหน่อย อันนี้ก็ใส่น้ำปลาประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้ถ้าตวงอีหลีก็สักประมาณสองช้อนล่ะพี่น้องใส่แล้วก็คนๆคลุกๆให้มันเข้ากันพี่น้องถ้ามันเข้ากันดีๆแล้วเราค่อยจั่งใส่พวกไอ้ต้นหอมผักชีที่เราหั่นเตรียมไว้เนาะอันนี้เราก็คลุกๆให้เนื้อปลากับไอ้เครื่องปรุงเรามันเข้ากันก่อนอันนี้มันจั่งสิบ่อันอันนั้นจั่งสิแซ่บเราใส่บักนาวบีบลงไปสักกะ
นั่น แต่ปีนี้มันก็ใช้หลาย
บ่ใส่หลายมื้อนี้ใส่สักหน่วยหนึ่งลูกหนึ่งพี่น้องถ้าเปรี้ยวหลายมันก็สิบ่แซ่บเนาะรสชาติมันก็สิเปลี่ยนอันนี้เรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ต้นหอมผักชีขิงซอยที่เราหั่นไว้ล่ะพี่น้องผสมลงไปก็มาคลุกอีกรอบหนึ่งพี่น้องคลุกจนมันเข้ากันดีแล้วเราก็จั่งใส่ใบสะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ใส่ผักสะระแหน่ลงไปให้มันหอมแหน่จักหน่อย รสชาติมันก็สิเป็นแบบสมุนไพรสมุนไพรเนาะเวลากินแล้วก็สิได้อีกอารมณ์หนึ่งเรียบร้อยแล้วเราก็ตักใส่จานพี่น้องเป็นตากินบ่หน้าตามันพู้นนะมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อฝากเบิ่งฝากแยงน้องหน่อยเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า